ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามน้าการอยู่หน้านะคะเด้อได้ยินน้าการว่าเอาเลขอาจารย์มาแล้วนะคะสองคู่บนสองคู่ล่างงวดนี้อาจารย์มั่นใจว่าเขาคักๆฝันดีแล้วเพิ่นก็ว่าขามันเว้นแล้วมันจะเข้าเพิ่นเน้นข้างบนสองคู่นะคะ แต่ว่ากันในคลิปนี้มีความฝันของน้าการเพิ่นว่าน้องฮักน้องแพงเพิ่นตายได้อาทิตย์หนึ่งมาเข้าฝันนะคะ จะเป็นเลขโตใดเลขอายุหรือเลขฝาโลงนะคะเพิ่นจะย้ำให้ว่ามันตรงกันกับเลขอาจารย์ที่เอามานะคะ ในคลิปนี้จะมีเลข อายุคนตายกับฝาโลงคนตายแล้วก็เลขอาจารย์ตรงกันเน้นโตใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ มะขามรู้
อร่อยผมอร่อยมาก เพื่อนแล้ว เห็ดคือแต่ว่าปาก ไอหมา
น้าการ มาหาน้าการหลายมือแล้ว อันคู่เพิ่นฝากมากก็จะลืมเลยพี่น้องเพิ่นฝากกันค่านมหลานมาให้น้าการเพิ่นโอนมาแต่โดนแล้วนนทิยาว่าบ่มีเห็นตัวเลขเพิ่นบ่ทันฝันก็เลยบ่ทันเอามาให้นะคะเพิ่นทำงานอยู่ประเทศเกาหลีนะคะ ชื่อว่าคุณคำกองวรชินานะคะเพิ่นเป็นจำนวนเงินให้น้าการ 1,000 บาทนะคะ
คุณค่ะ
ถุงมือละเด้อค่ะเด้อ 1,000 บาทนะคะเพิ่นทำงานอยู่เกาหลีอวยพรให้เพิ่นนะคะ
งวดหน้าก็ให้ถือหลายกว่าเก่าเด้อจ้า
งวดนี้เนาะงวดนี้จ้างวดนี้ให้ได้หลายก็
งวดนี้ งวดนี้ให้ถือหลายกว่าเก่า
นะคะเพิ่นก็อวยพรให้แล้วนะคะน้าการเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งนะคะเด้อเพิ่นสั้นเพิ่นสั้นค่ะว่าเป็นหยังค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือคือเก่าถึงซ่าถึงเร็วก็ถึงนะคะสาเหตุที่นนทิยาเอามาให้ซ่านี่เพราะว่ารอให้น้าการเพิ่นฝันกับเพิ่นไปเอาเลขนำอาจารย์มาก็จังจะมาทายเป็นคลิปให้ลงนำกันว่า
บ่ค่อยเก่งเลยจ้ะ
เอาเงินมามอบนำกันว่าเงินถึงมือนะคะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าน้าการฝันแล้ว กับเลขอาจารย์ที่ว่าเคยมาสองคู่บนสองคู่ล่างก็มาแล้วนะคะนนทิยาก็เลยเอามาให้พร้อมกันมาถามและสัมภาษณ์พร้อมกันนะคะน้าการฝันว่าจังไดบอกให้ FC ฟังนะคะ
ฉันว่า น้องมาหาแหละจ้ะผู้คนตาย
น้อง คนรู้จักกันแม่นบ่คะ
จ้ะคนรู้จักกัน
เพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นตายโดนปานใดแล้ว
ไปฟ้องเมื่อไหร่บ่อยู่ประมาณอาทิตย์ พ่ออาทิตย์บ่ฮะ
ตายได้ ประมาณอาทิตย์แม่นบ่คะ
จ้ะอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
นะคะ เพิ่นมาเพิ่นวางใด
เพิ่นก็บ่ว่างไหนล่ะจ้ะแต่เพิ่นก็ มายิ้มแล้วเพิ่นก็ไป
เอามายิ้มให้ซื่อๆกับไป
แต่ว่าเพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายได้อาทิตย์นึงแล้ว
จ้ะ แม่นจ้ะ
เผาแล้ว
เผาแล้วจ้ะ
มายิ้มให้แล้วก็ไปบ่บอกเลขบอกเบอร์เลย
บ่ได้บอก
คือมันเจ้าข้าตะยาน
มายิ้มซื่อ ข้าตายานนั่นล่ะแม่นั่น
โอ้ ยบ่ว่าไผดอก
ข้าตายาน เพิ่นก็ เด็กเพิ่นฝาโลงของเพิ่นก็
เพิ่นบ่บอกเลขแต่ว่าเจ้าจำเลขฝาโลงได้กับเลขอายุอันบ่ค่ะ
บ่จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บอกทั้งสองเลยค่ะเลขฝาโลงเพิ่นตัวใดตอนเพิ่นไปเผา ญาติเจ้าไปเผานะมันบ่แต่ว่าน้าการเลี้ยงหลานบ่ได้ไปงาน
แม่นจ้ะ แฟนนั่นแหละไปเผา
แฟนไปเผา น้าการเลี้ยงหลานบ่ได้ไป
ไม่ได้ไปจ้ะ
เผาศพนะคะเลขฝาโลงตัวใดค่ะ
34จ้ะ เห็นบ่ก็34กับ 35
เลขฝาโลงจ้ะ
อันนั้นอายุต้นนั้นน่ะอายุ
เอาฝาโลงบ่ เอาฝาโลงกัน627
โอ้เลขฝาโลง627คนที่ตายเนี่ยซื้อนาคมเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
นาคม นาคม ตาย มาเข้าฝันนะคะ อายุ 34 3อย่าง35มันบ่
แม่นเพิ่นก็ลงกัน 34
ที่ว่าติดเพิ่นอายุ 34เพิ่นติดข้างโลงเป็น35มันบ่
แต่เพิ่นก็ติด 35แม่นจ้ะ
ก็เขียน34 35เลยเนาะ
จ้ะ
34 35
34 35 กับฟ้าลงล่ะจ้ะ
เลขฝาโลง
627
ฝาโลง
27
627เลขฝาโลง627
ฝันแต่มื้อใดจ้ะฝันความฝัน
ต้องฝัน
จ้ะ
เมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
อ๋อบ่ข่อยคือมาสัมภาษณ์ถึงมื้อแต่
ฝันคืนนี่
เลาะก่อนสิแจ้งสิบ่จ้ะ
แม่น
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่เว้าหยังเลยบ่นะการ
บ่เว้ามา ก็ถึงสิมาสั่งล่ะมั้ง
มาสั่งมาลาเด้เนาะ
คิดว่าเพราะว่าคนเคยเล่นน้ำกันเนี่ยจ้ะ
เคยเล่นเคยกินน้ำกัน
ก็มาหา แม่นก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน้ำกันแล้วก็กลับลงมาก็มาเล่น ตลอดแหละ
ข่อยมานี่ข่อยเคยเห็นเพิ่นมานี่เที่ยหนึงกับลูกเพิ่นเนาะ
มาหนึ่งใส่มาดูก็ดอก
บ่ข่อยมาโท่มเพิ่นมาสบจังหวะเที่ยหนึงเพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะนักคมนี่ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
มาสู่จังหวะแม่นี่ล่ะ แม่น
ในตายก็บ่เว้าก็ยิ้มจังซี่บ่
แค่ยิ้ม
เอ้า บ่บอกเลขเลย
บ่บอกเลยจ้ะ
เจ้าบ่ถามเจ้าข้าตายาน
มันบ่บอก แม่นแหละ ค่าย่าน
แต่ว่าอายุเพิ่นก็34เขาเจ้าเพิ่มให้ปีหนึ่งเป็น35ติดขังโล่ง35มันบ่
แม่นจ้ะ
เลขฟ้าโล่งที่แฟนจะไปมากคือ627บัดนี้บัดสิถามเดี๋ยวบัดนี้เลขอาจารย์มาไป
มาแล้วจ้ะ
เลขอาจารย์ตัวใดเนาะเดี๋ยวถามเลขอาจารย์กัน อาจารย์หน้าการเนี่ยนะคะ เพิ่นให้มาเป็นแยกบนแยกล่างคือเก่าบ่
แยกจ้ะ
ตัวใดค่ะ
ข้างบน61กับ 71จ้ะ
บน
บน61แล้วก็71
บน
61
โอ้ยคือมาตรงเลขดังแต่พี่น้อง61
71
71ล่างเดี๋ยวนะการล่างนี่บ่
ข้างล่าง62
62
72จ้ะ
72
72ในล่างอันนี้บน เพิ่นเน้นโตใดข้างบน
วันนี้เพิ่นมักถึงสองตัวไหมจ้ะข้างบนเด้
บ่เพิ่นเน้นสองโตเลยข้างบน
แมน มันเน้นสองตัวข้างบน
61 71แล้วข้างล่างเด้
ข้างล่างเพิ่นบ่เน้นจ้ะ
บ่เน้นแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นเน้นแต่ข้างบน
เพิ่นเน้นแต่ข้างบน
เพิ่น มักเน้นข้างบนล่ะจ้ะอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวเราสิสู้เลขให้เบิ่งนะคะ
ต้องอ่านบัตรไปอยู่คนละทางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนะคะเด้อ
ยับก็ได้ดอก
เราจะอธิบายนะคะอธิบายทีละขั้นตอนนะคะ เลขนาการฝันนะคะนาการฝันว่านาคมตายแล้วเนี่ยนะคะนาคมตายแล้วมาหานี่อายุ34คางโล่งเพิ่มให้ปีหนึ่งเลยเป็น35นะคะเลขฝาโล่ง627นะคะ627แล้วก็ เลขอาจารย์ที่เพิ่นไห้มาอาจารย์ของแม่ของนาการเนี่ยนะคะเพิ่นไห้มา2บน2คู่บน2คู่ล่างนี่คือข้างบน61กับ71นะคะเพิ่นจะเน้นตะบนนะคะเด้อนนทิยาขีดเส้นใต้ไว้เน้นน้ำหนักเท่ากันนะคะ61กับ71สำหรับข้างล่างนี่เพิ่นก็ให้2คู่ข้างล่างคือ62กับ72นะคะข้างล่างเพิ่นบ่เน้นนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวนนทิยาจะสอบถามอีกนะคะ นาการงวดที่ผ่านมานี่เลขอาจารย์เพิ่นรุด ตะเกามันจะรุดจากงวดมันจังเข้าอีก
ก็งวดเดียวอาจารย์แล้วมันก็เข้า
อ๋อมันจะรุดบ่เกินงวด
จ้ะ
แล้วมันก็จะเข้า
แล้วก็เข้า
แต่ว่างวดนี้อาจารย์มั่นใจคักบ่
อาจารย์มั่นใจอยู่จ้ะ
เพราะว่าเจ้าไปหาเพิ่นมื้อวานมื้อโอ้โทรไปบ่ค่ะ
บ่ได้ โทรไปจ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจแม่นบ่
เพิ่นมั่นใจ
มั่นใจบนหรือล่างก็
บนจ้ะ
มั่นใจบนเห็นแล้วเพิ่นบอกให้กลับนำบ่
บ่ได้จ้ะเพิ่นบ่ให้กลับ ซื้อเลขเพิ่นบ่เคยกลับนะ
เพิ่นให้ตรงๆบ่ให้กลับอ้าวพี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าให้ตรงๆไม่ต้องกลับ
เพิ่นให้ตรงๆบ่ให้กลับ บ่กลับจ้ะ
เน้นบน เน้นบน ตรงๆ ไม่ต้องกลับ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเลขอยู่ในนี้นะคะ เพิ่นเน้นข้างบนนะคะเดี๋ยวนนทิยา นะคะเลขอาการนี้เลขอาจารย์ของนักการนี่นะคะเพิ่นให้61 71เพิ่นเน้นข้างบนนะคะข้างล่างนี่62 62 72เพิ่นเน้นข้างบนให้ตรงๆบ่ต้องกลับคือเลข2คู่นี่นะคะสำหรับคนทุนหน่อยนี่จัดเลยนะคะนนทิยาว่า แต่ว่า61นี่ย่านบ่คืออยู่ซื้อบ่ได้ดอกเป็นเลขดังซะเหลือเกินนะ71เนี่ยพ่อรุ่นอยู่นะคะ เลขของอาจารย์กับมาสองบนสองคู่บนสองคู่ล่างนะคะ มาสองคู่นะคะ ข้างบนคือ61กับ71ข้างล่างก็คือ62กับ72แต่ว่าเพิ่นเน้นบนให้ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าความฝันของน้าการนี่ฝันเห็นนักคมมาหาตายแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตายแล้วอาทิตย์หนึ่งอายุ34เพิ่นเพิ่มให้อยู่ข้างโล่งคือ35นะคะ เลขฝาโล่งคือ627นะคะ สังเกตดีๆแล้วค่ะเด้อเลขไปตรงกันกับเลขอาจารย์ข้างล่าง72นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยากะขอยุติเลขความฝันน้าการกับเลขอาจารย์น้าการไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณน้าการหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เว้าความฝันปันฟังกลับไปตามเลขอาจารย์มาให้นะคะ ขอให้น้าการโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า